นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เพลิงรักล่าหัวใจตอนที่ ยี่สิบสี่ ตอนจบ แต่งงานกับผมเถอะนะ คุณจะเป็นตำรวจผมก็ไม่ว่า แต่ผมไม่อยากให้คุณออกไปทำงานเสี่ยงอันตรายอีกต่อไปแล้ว ผมใจจะขาดตายสักวัน ปีเตอร์สันส่งเสียงอ้อน พลอยฟ้าเชิดหน้า แต่ฉันยังอยากสนุกกับงาน แต่ผมเป็นห่วงคุณ ต่อไปนี้คุณไม่ใช่ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้วนะเซ็กซี่ คุณยังมีผมอีกคนที่คอยเป็นห่วง ไม่เห็นใจผมบ้างเลยหรือไงกัน สายตาสีเขียวมรกตออดอ้อน ขอให้เธอเห็นใจเขาบ้าง และมันทำให้คนดื้อยอมฟัง เธอเองก็เช่นเดียวกัน พอเห็นเขามารับกระสุนแทนเธอ เธอก็แทบจะขาดใจ ร่างที่เคยแข็งขืนจึงยอมอ่อนข้อลงทันใด ต่อไปนี้คุณคือผู้บังคับบัญชาแล้ว ไม่จำเป็นต้องลงไปทำหน้าที่อีกแล้ว ใช้สมองสวยๆของคุณสั่งลูกน้องเถอะน่า เขายังคงพยายามต่อไป พลอยฟ้าพ่นลมหายใจ ก่อนจะยกมือขึ้นโอบรอบลำคอแกร่งของเขา ส่งสายตาว้าวอนจริงจัง ฉันยอมแต่งงานกับคุณก็ได้ ขอแค่อย่าก้าวก่ายงานของฉัน มันก็แค่ข้อต่อรองเล็กๆน้อยๆ แม้มันจะทำให้ปีเตอร์สันหน้าบึ้งหน้างอ แต่ใจของเขาก็พองฟูที่เธอยอมแต่งงานกับเขาสักที เขาจึงยิ้มกว้างก่อนจะก้มลงมาให้รางวัลด้วยจูบอันดูดดื่ม ทำเอาพลอยฟ้าหายใจแทบไม่ทัน เธอประท้วง มือเล็กๆจิกทึ้งผมสีดำสนิทที่ไม่ยอมปล่อยให้ริมฝีปากอิ่มเป็นอิสระ เขาคำรามอย่างขัดใจ มือไม้ยังไม่ยอมหยุดประทุษร้ายชุดรัดๆที่เธอสวมอยู่ ไม่ช้ามือเล็กๆที่ไม่รู้จะทำอะไร ก็เริ่มต้านทานความต้องการของตนเองไม่ไหว นานเท่าไหร่แล้วที่เธอไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับเขา ต่างคนต่างถูกปลดเปลื้องร่างกายให้แก่กันและกัน ริมฝีปากไม่ยอมผละจากกันด้วยความต้องการ ชิวหาร้อนที่ลามลิ้มชิมรสผิวเนื้อหอมหวาน สร้างกระแสให้ร่างกายอันบอบบางปิดเร่าทรมาน เขาเป็นนักรักบทร้อนที่สามารถทำให้ร่างเล็กๆของเธอตอบรับเขาอย่างมีศิลปะ พลอยฟ้ารู้สึกหน้าไม่อายเหลือเกินที่เธอถวายตัวให้เขาได้ชิม ได้ชิมได้ชื่นเธอพร้อม เธอพร้อมแล้วสำหรับเขา สาวน้อยร้องร่ำเมื่อเขาฝากฝังความเป็นตัวเขา ขณะเดียวกันปีเตอร์สันก็คำรามในลำคออย่างพึงพอใจ เขาจูบปลีน่องที่วางพาดอยู่บนไหล่กำยำ ประสานบทรักที่พร่ำหาเป็นหนึ่งกับร่างอรชร พลอยฟ้ามีความสุขยามเมื่อเขามอบให้ เขาไม่พอ เธอก็ยังพอไม่ได้ คำรักกระซิบซ้ำพร่ำบอกต่อกันและกัน เมื่อครวญคราง และเสียงพึมพอใจแทรกผ่านมาให้สดับรับฟัง เสียงหอบเหนื่อย กระทั่งถึงบทรักที่ยังมีครั้งต่อไปอย่างไม่ลดละ พลอยฟ้ายังคงใช้ชีวิตการเป็นตำรวจ และยังไปไหนต่อไหนกับเขา โทมัสเรียกเธอว่านายหญิง และยินดีจะช่วยเธอ ถ้าเจ้านายของเขาสั่งมา สองรุ่นแล้วที่โทมัสทำงานกับตระกูลเอนทรี เขามีความสุขเสมอ ได้เห็นเจ้านายของเขามีความสุขไม่ต่างจากปีเตอร์สัน เงินที่ได้จากการทำธุรกิจของเขาที่ได้มาอย่างบริสุทธิ์ ก็ได้นำมาส่งต่อให้กับกรมตำรวจ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังส่งต่อให้เด็กๆไร้บ้าน สร้างมูลนิธิ ฝึกเด็กๆที่อยากเป็นตำรวจหรือทหารอีกด้วย ปีต่อมา เขาพา ปีเตอร์สันพาเธอกลับมาเที่ยวเพื่อพักร้อนที่ประเทศไทย เกือบสิบปีที่เธอไม่เคยได้มาเหยียบที่ประเทศไทยบ้านเกิดเมืองนอน และเธอก็ได้เห็นความงดงามของที่นี่ พลอยฟ้านั่งอยู่ที่สระว่ายน้ำของวิลล่าหรูที่ปีเตอร์สันเช่าเอาไว้ ตอนนี้ เธอสวมบิกินี่สีเนื้ออ่อน รับแดดที่ค่อนข้างอ่อนในยามเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว แชมเปญสีอ่อนถูกเสิร์ฟจากมือของคนรัก เธอรับมาพร้อมกับเอ่ยขอบคุณเขาเบาๆ ทั้งคู่ชนแก้วกัน และดื่มมันช้าๆ ซึมซับบรรยากาศที่แสนงดงามนั้น ทะเลสีฟ้าสด ท้องฟ้าสีส้มตัดกัน ช่างงดงามเหลือเกิน ปีเตอร์สัน นั่งซ้อนอยู่ด้านหลังของเธอจึงอดไม่ได้ที่เธอจะพิงซบอยู่กับอกกว้างของเขา เขาจูบเบาๆที่ขมับของเธอ ทำให้เธอยิ้มและหลับตาลง เขาจับมือซ้ายของเธอไว้ คลึงนิ้วนางของเธอเล่น มันว่างเปล่า จำได้ไหม ผมเคยสวมแหวนให้คุณ อยู่ๆเขาก็ถามขึ้นมา หญิงสาวนิ่งคิดอยู่ชั่วอึดใจ อืม ตอนนั้นฉันคิดว่าคุณประสาท ฉันก็เลยถอดแหวนทิ้งเอาไว้ที่ห้องในคฤหาสน์ของอองตวนน่ะสิ เธอพูดติดตลก และเขาก็หัวเราะออกมา ช่างมันเถอะ เพราะมันเป็นแค่ของปลอม นี่ต่างหากของจริง เธอหันไปมองเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ เมื่อเขาหยิบแหวนวงหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้อฮาวายของเขา มันคือแหวนทองคำขาวกับเพชรเม็ดเล็กรอบตัวแหวน แต่มันมีประกายระยิบระยับสวยงามเหลือเกิน เขาสวมมันให้ที่นิ้วนางอย่างเหมาะเหม็ง แต่งงานกันสักทีเถอะนะเซ็กซี่ ผมรอไม่ไหวแล้ว เธอประทับใจจนเกิดอาการฟุดฟิดติดอยู่ในจมูก น้ำตาก็พาลจะคลอคลอ เมื่อคิดเอาว่าบางทีเธอกับเขาอาจจะเบื่อกันในสักวัน แล้วหันกลับมาเป็นเพื่อนกันเสียแทน แต่ช่วงระยะเวลาหนึ่งปีเต็ม เขาไม่เคยลดสถานะระหว่างเธอและเขาเลย เขายังคงเส้นคงวากับการแสดงออกของเธอ และให้ความสำคัญต่อเธอเสมอมา ค่ะ เธอหยุดแล้วสูดจมูกหันไปกอดเขา ค่ะ ฉันอยากแต่งงานกับคุณ ฉันอยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณ เธอสารภาพออกมาอย่างหมดเปลือก ขณะที่ปีเตอร์สันยิ้มออกมาอย่างเต็มใจเช่นกัน ตลอดเวลาเขาก็ยังรอให้เธอพร้อม ในเมื่อเธอรักอาชีพการงานของเธอ เขาเองก็ไม่ได้เร่งรัด เขาจะรอ และจะรอต่อไป ขอรักเดียวใจเดียวไม่ว่าเธอจะแต่งหรือไม่แต่ง เขาก็ยังจะขออยู่เคียงข้างเธอจนถึงวันนี้ โอกาสช่างเหมาะเจาะและเขารู้ดีว่าเธอเองก็จะยินดีกับความรักที่เขาให้ ผมรักคุณ เขากระซิบ ค่ะ ฉันก็รักคุณ ปีเตอร์สันยิ้มรับ และเธอก็ขยับตัวขึ้นไปนั่งบนตักของเขา ตอบรับรักจากเขาด้วยจูบอันดูดดื่ม ต่อหน้าพระอาทิตย์ของประเทศไทยที่กำลังจะลาลับขอบฟ้า เธอควบขับเขาพาเขาไปถึงสรวงสวรรค์ ด้วยกันอย่างมีความสุข ปีเตอร์สันตกลงใจจะพาทุกคนที่สนิทในวงการทั้งสอง มาร่วมงานแต่งงานกันที่ชายหาดแห่งนี้ เขาจัดการค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดท่ามกลาง บรรยากาศแห่งความสุข งานแต่งงานที่เรียบง่าย กับการเต้นรำ การร้องเพลง และบทรักอันเร่าร้อน ทั้งคู่จับจูงมือกันเดินไปพบหนทางที่มีความสุขโดยไม่ลืมว่ายังมีอนาตาเซียอีกคนที่ยังคอยเฝ้ามองทั้งคู่อยู่บนฟ้าอย่างมีความสุขด้วยเช่นกัน จบแล้วนะคะ เป็นตอนอวสานของเพลิงรักล่าหัวใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่ติดตาม มาเสมอนะคะ ขอบคุณที่ดูผู้สนับสนุนให้ ช่วงนี้ตาอาจจะลงนิยายน้อยเนาะ ก็ต้องขออภัยค่ะ เท่าที่รู้คือตามีนิยายอีกสองช่องที่ทุกคนรู้นะคะ ก็ อาจจะไปลงช่องเล็กๆบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าช่องใหญ่ ก็อาจจะลงค่ะ แต่ว่า ยังต้องดูก่อนเพราะตอนเนี้ยตา ตาพยายาม ดึงอารมณ์ตัวเองให้มันออกมาก่อนนะ เหมือนประมาณว่า ตาเสียใจอะค่ะ ก็เลย ดาวไปนิดนึงเนาะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังคอยติดตามนะ ถึงจะเหลืออยู่ไม่กี่ร้อยคนเนาะ แต่ตาก็ยังขอบคุณอยู่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เยอรมันเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่อเมริกา แล้วก็มีเกาหลีด้วยเนาะ อ่า เห็น เห็นนะคะว่า มีเพื่อนๆอยู่ทางนู้น แล้วก็คอยให้กำลังใจอยู่นะคะ อืม มีคนไทยที่ดูอยู่น้อยมาก อาจเป็นเพราะน้ำท่วมหรือว่า โควิดตาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ แต่ส่วนมากที่ดูอยู่น่าจะเป็นเยอรมันกับอเมริกานะคะ กราบขอบคุณนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วย แล้วก็ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ